Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพผู้ติดตามบนไลน์มากกว่า สามแสน คน แถมยังมีบริการเติมเกม แอล แอล พี ซี ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะซื้อบัตร Riot Card บนเว็บพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือนก็ได้นะ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายฮะ เพียง แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยฮะ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ อยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่น Tryndamere ฮะ เป็น Tryndamere mid lane นะ ก็เป็น meta อยู่ช่วงหนึ่งฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เล่นไม่ได้ละเล่นยากเนอะต้นเกมมาผมคงจะยังไม่พยายามที่จะดันหรือว่าอะไรนะ น่าจะพยายาม last minion ไปเรื่อยๆ รอ level Tryndamere เนี่ยมันเก่งตรงที่มันสามารถที่จะ regen เลือดตัวเองได้ดีเนี่ยแหละ ด้วย skill Q ของเขาเนี่ย regen เลือดได้อะไรเนี่ย เฮ้ย ตลกปะเนี่ย ตลกละ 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 อย่าเปรี้ยวไอ้น้อง ค่อยๆไปฮะ เลือดเรายังไม่ต้องกดก็ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้เอา ignite มาฮะ
Okay.
อุ้ยเหี้ยแรง กดก็ได้ ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
Mm-hmm.
โอ้ยผลของการเสียแฟดนะฮะ ไม่ฟรีนะ เราไม่ฟรีนะ ฟรีไม่ได้เลสนาเดิน ขออีกที ไม่ขี้เลยเหรอ เฮ้ย เอาจริง หลอกไล่สัตว์ ไปไงฮะ ตัวถอดสมองของผม นะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่มีสมองนะ ก็อย่าไปเล่นตัวที่มันยากๆอะเล่นตัวแบบนี้แหละ
Okay.
work พออายุมากขึ้นเนี่ย พอคุณเริ่มแก่เนี่ย พอเริ่มอายุยี่สิบกว่าๆเนี่ย คุณจะเข้าใจอะว่าคุณไม่สามารถต่อต้านคนที่อายุน้อยได้ จริง ใครที่อายุน้อยๆนะ พยายามให้เก่ง เพราะว่าได้เปรียบมาก พอเริ่มยี่สิบกว่าๆนี้บอกเลยว่าเป็นไอ้แก่เล่นเกมอะ เออ วอร์ดกลางเลนไว้ฮะ ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเลนเราโดนดันมาเนี่ย แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถเดินได้เราก็วอร์ดกลางเลนไว้ เราจะได้รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาเดินไปไหนขึ้นบนลงล่าง พยายามดันกลับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว wave เยอะแล้วเดี๋ยวเคลียร์ไม่ทัน เดี๋ยวเดินตามลิซันด้าไม่ทัน คือถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเราสามารถที่จะ freeze lane ได้ เพราะว่าเราเป็น Tryndamere เราสามารถที่จะกิ้งไปตีเขาได้ แต่ว่าเขาเป็นลิซันด้าไง เขาหนีเขาไล่ได้ ผมก็เลยไม่ freeze ดีกว่า อู้ไปตีม เห็นไหม เราเห็นป่าเขาด้วยนะ วอร์ดกลางเลนแบบนี้เนี่ย เอาอย่ามาดิ มานาเขาน้อยแล้ว เราสามารถที่จะเดินตีมิเนียนแบบมึนๆได้เลย พูดเลยละผมยังเอา ไปอยู่ไปอยู่ อะไรเฮีย มาดิ มาดิ เคาะเคาะเคาะ ตลกแล้วไอ้เฮีย มันหรือกูเนี่ยที่ตลก เออเราตายแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราคุ้มนะเขาเสียอะไรเยอะมากเลยเมื่อกี้นี้ <coughs> โหถ้าถ้าป่าเราปล่อยลิฟต์ก่อนเอามังกรนี่เยี่ยมเลยนะเอาชิบหายละ เออ ก็คือเกมนี้คือแบบแม่งไม่คลิเลยอะ บ้าไปแล้ว เอาชิบหายมีครัวแล้วไปแล้วกู กดแฟลชทำไมไม่ไม่กด E ตลกละตลกละตลกละตลกแล้วตลกแล้วไอ้สัตว์ ตลกแล้วไอ้เหี้ย ปังปัง อืมอืมอืม อืมอืมไปต่อไอ้สัตว์ อืม อืม อืมอืมอืม อืมเคาะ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  ไปแล้วกู คือผมไม่มีอันติเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมมีโดนสกิล ไม่มีอันติอ่ะสิบวิอ่ะ เข้าไปตายแน่เลย แคมฟอยก็ไม่มีโอเค โอ้ยเหี้ยโคตรคมไอ้สัตว์ ไปแล้วกู อุ้ย ฟาก อุ้ยรอด้วยไอ้สัตว์ อุ้ยโอเคสวย อ่าเมื่อกี้ไม่มีเกมฟอร์สไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ยเคสลินได้ชัตดาวน์ป่ะน่ะ รอเฮียอะไรล่ะ แต่ว่าเราผมว่าผมได้ลิซันด้าได้นะ ไปกลางดีกว่า กลางนัวกัน จะดูเคสลินเล่นดิอย่างเอาไอ้สัตว์นามิเป็นอะไรวะนะ เหี้ยละ ฮี โอเคไอ้เหี้ยจีจี คือเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมตายกันง่ายขนาดนั้นน่ะ <laughs> เดินไม่ถึงเลย เออ บวกกันต่อเหรอ ผมไม่อยู่นะ เชี่ย หายไปเลย เออผมว่าเราเริ่มชิบหายมีควยแล้วนะ ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์มึงดูพี่วอดีหมีกู วอดีหมี โอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้เท่าตีจัง โอ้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  โอ้คลิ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  เฮีย ช็อตคอเลย เปรี้ยวเลย คือผมอยากหามุมอ่ะหามุมล้วงเคสลินอ่ะเพราะว่า ถ้าไฟตรงๆผมว่าผมไม่น่าจะเข้าถึงตัวเขาไม่มีโกดด้วยประเด็น ติดเหี้ยอะไรเยอะไปหมดเลยเนี่ย มึงเป็นใครไอ้เหี้ยเก่งมาจากไหน โอเคเมื่อกี้มุมล้วงดีนะได้แฟลชได้อะไรเคสลินมา ถือว่าเยี่ยมอะ อันนี้เคสลินโปร โปรไวลิฟนี่ใช่ไหมแคทซาตาน อีโวอีโว อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยปล่อยลิฟตรงนี้เหรอ มึงไม่มีแฟต ไอ้อาบูบื้อ ปังปังปัง ว่าแล้วมึงต้องพากูไปโยนไอโอลืฟ อ่า แรงยังอะ ลิซาน่านี่คือแบบอันตีแบบล็อกหัว โอเค จี จี เจอแก๊งบ้าพลังไป ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Tryndamere เนาะเกมนี้ก็แอบโยนโยนอยู่แต่ว่าเออสุดท้ายมันก็ออกมาดีเพราะว่า มันเป็นตัวที่เล่นง่ายเลนมันยืนง่าย ถอดสมองอะ่ะเกมไหนที่อยากถอดสมองก็เล่นตัวนี้ สบายเลยยิ่ง mid lane นี่โคตรง่าย โอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ